สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับคลิปนี้มาอุ่นเครื่องโคลาโบกันนะครับวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับใบโคลาโบจากทางการนะครับห้ามพลาดนะวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่ 22 ตอน 6 โมงเย็นครับเป็นไลฟ์ที่ช่อง YouTube Line Rangers ทางการอาจจะเป็นคิวของ TKrangers กับ Niji Fox นะครับก็จะไป ใบโคลาโบนะครับซึ่ง challenge รอบนี้ยากมากๆผมต้องขอแรงเพื่อนๆแล้วมาร่วมกันทำ challenge นะครับแล้วก็มาดูกันเยอะๆเพราะว่าถ้าทำ challenge ไม่สำเร็จเนี่ยคำใบ้อาจจะน้อยคำใบ้อาจจะบางมากๆหรืออาจจะแบบโอ้ยทายไม่ได้เลยหรือทายยากมากๆครับแต่ถ้าเกิดคนดูมาดูเยอะๆเป็นการกดดันนะกดดันทีมงานครับว่าแบบเฮ้ยจะมีคำใบ้พิเศษไหมจะช่วยเสริมช่วยอะไรเป็นพิเศษไหมคือถ้าเกิดได้คำใบ้เยอะโอเคคำใบ้เยอะใช่ไหมมันก็จะ สามารถที่จะลุ้นหรือทายนะครับว่าเฮ้ยโคลาโบน่าจะเป็นเรื่องอะไรมีลุ้นใช้คำว่ามีลุ้นได้มากกว่าฉะนั้นนะครับต้องขอแรงเพื่อนๆนะวันพรุ่งนี้6 โมงเย็นครับช่อง YouTube ทางการห้ามพลาดไปดูกันเอาสักแบบ 2,000 คนเนี้ยถ้าได้จะแจ่มมากนะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับก็จะ ยังไม่มีเดี๋ยวก่อนตู้เพิ่ม rate ผมไม่แน่ใจนะ ตู้เพิ่ม rate ตอนนี้จำได้ว่าน่าจะเป็นตัว ที่ไม่ใช่บราวยมทูตนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ๋อมันเป็นตู้เพิ่ม rate อันนี้อยู่กับเกียร์ตกแต่งก็จะไปแล้วนะครับ ตู้อันนี้จะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเว้นวรรควันที่23ครับส่วนตู้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นวันศุกร์ที่24ตู้นะเพิ่ม rate มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เกียร์กบจะวนมาเป็นเกียร์อาวุธนะครับส่วน Ranger น่าจะเป็นบาวยมทูตฉะนั้นเนี่ยใครต้องการเปิด Ranger กับเกียร์อยู่นะ ruby หมดตกกระช่างหมดผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมลุงเป็นผู้เล่นระดับ top ตำนานนะฉะนั้นเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับจะเติม ruby แพ็กเกจต่างๆต้องรีบแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ระบบ iOS มีแค่เติมระบบนี้ระบบเดียวอยากเติมถูกนะเป็น Android นะอยากเติมถูกด้วย iOS ครับร้านลุงมีบริการพิเศษเติม ruby เติมเยอะลดเยอะนะอาจจะเติมตุนเติมเปิดจัดได้เลยครับส่วนแพ็กเกจต่างๆเนี่ยอันนี้ซื้อได้เลยโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถที่จะกดรับได้เองเลยนะครับแต่ถ้าเกิดอะไรที่เกี่ยวกับ ruby นะครับให้ลุงกดเก็บเอาไว้ให้ที่ระบบ iOS ได้เลยหรือจะเปิดกาชานะให้ลุงเปิดกาชา Ranger กาชาเกียร์ไปจัดได้เลยนะครับจะผูก ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะผูก Line ผูก Facebook ผูก Google เติมได้หมดเลยนะครับใครสนใจรีบไปเติมได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับถ้าทักแชทไปแล้วเงียบนะที่เพจนะ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับ @ ลุง988รีบทักแชทไปเลยนะโค้งสุดท้ายแล้วครับโคโลโบธันวาจะเติมตูนหรือเติมเปิดนะครับก็จัดได้เลยครับเพราะว่าธันวายังไงก็โหได้เปิดกระจุยกระจายแน่นอนนะนอกจากโคโลโบก็ จะมีคริสต์มาสด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็น เรียกได้ว่าเป็นการเดาทางแล้วกันมาร่วมกันเดาทางนะครับเพราะว่าเราจะอ้างอิงจากข้อมูลเก่าๆนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ เหมือนเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างนะก็เดี๋ยวมาร่วมกันเดากันสักนิดหนึ่งนะครับเอาอันนี้ก่อนรูปนี้ก่อนมีคนถามเข้ามาเยอะแล้วนะครับก็จะได้ตัดบทไปก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่นะ คณะประพันธกรจรจัดคือตอนนี้ลายเกมเขามีกิจกรรมร่วมกับเกมอื่นๆหลายคนไปดูใน LINE Bubble 2ก็เห็นว่าอ้าวมีเรื่องนี้มาจะมาโผล่ในเกม Ranger ไหมนะครับ ของเดือนหน้าธันวาคมต้องบอกว่าไม่ใช่ตัดบทตัดจบไปก่อนเลยครับจะได้ไม่ต้องฟุ้งนะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่า collab ของเกมอื่นๆของค่ายไลน์เนี่ยมันก็มีการวนอยู่จริงใครติดตามผมทำคลิปให้ดูเนี่ยมันมีอยู่จริงครับเกือบจะ 100% เนี่ยเขาวนกันอยู่แบบนี้แหละเพียงแต่ว่า อย่างของบางเกมเนี่ยเขาเป็นลิขสิทธิ์โดยตรงอย่างของดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้มากับเกม Ranger หรือแบบมาวงมาเวลอะไรมานะเขามีลิขสิทธิ์พิเศษคงจะไม่ได้วนมาเกม LINE Rangers นะครับแต่ว่าพวกมังงะพวกอนิเมะอะไรอย่างงี้ทั่วไปเนี่ยก็จะมีการวนนะครับซึ่งนะครับการวนมาเนี่ยมันนานนะครับมันนาน แต่ว่ามีโอกาสสูงสาเหตุเพราะว่าพอมีการดีลไปแล้วสมมติดีลกับ LINE Bubble ไปแล้วนะครับสมมติเกม Ranger เห็นว่าเฮ้ยก็น่าสนใจที่จะเอามามันก็ง่ายที่จะคุยกันเพราะว่าเคยคุยกันแล้วของ LINE เหมือนกันมันก็เลยคุยกันได้ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะวน collab วนไปวนมานะครับยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง Tokyo Revengers นะครับ ไป collab กับ LINE Bubble มาก่อนเมื่อประมาณกันยา65สุดท้ายมาลงที่เกม LINE Rangers สิงหา66เกือบปีเห็นไหมเกือบปีเลยวนกลับมาจริงแต่ว่าก็เกือบปีอยู่เหมือนกันครับอย่าง Re:Zero เนี่ยมา collab กับเกม Ranger ตุลา65แล้วสุดท้ายล่าสุดเนี่ยไป Bubble 2น่าจะแถวแถวกันยาตุลา66เพิ่งจะผ่านมานี่เองก็เหมือนกันประมาณเกือบปีครับถึงจะวนนะฉะนั้นเนี่ยคณะประพันธกรจรจัดก็แน่นอนครับว่ามันก็มีโอกาสผมใช้คำว่ามีโอกาสนะครับซึ่งถ้าจะมา collab กับเกม Ranger จริงๆก็อาจจะปลายปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรียกได้ว่าคงจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาย้อนโคลาโบแล้วเดี๋ยวดูกันว่าธันวาคมเนี่ยมันน่าจะเป็นทิศทางในแบบไหนเดี๋ยวมาย้อนดูกันสักนิดนึงนะครับว่า collab ของปีนี้นะครับ ของปีนี้ก่อนนะเพราะว่าเวลา collab เนี่ยเขาจะดีลกันเป็นทีละปีนะจริงๆเขาดีลกันทีละ ดีลกันทีละรอบ2รอบนั่นแหละแต่ว่าใน1ปีเนี่ยเราก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันก็มักจะเป็นทิศทางที่พอจะคาดเดาได้บ้างใช้คำนี้นะครับ โอเคเรื่องแรกของปีนี้นะครับกุมภาพันธ์นะครับสลาม2อันนี้เป็น rerun นะเพราะว่าสลาม1มาแล้วอันนี้เราก็รู้กันล่วงหน้าผมรู้ล่วงหน้าคือเขาก็จะบอกว่าเรื่องไหนที่ rerun เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยมันจะเป็น rerun นะสุดท้าย rerun มานะครับอันนี้ถือว่าเป็น light novel และก็ต่างโลก light novel ต่างโลกนะครับริมุรุเป็นไหวพริบน้ำนะครับ นะครับแล้วก็เดียโบนะครับเดียโบเป็นพลังไฟอันนี้ก็คือเป็นของกุมภานะจากนั้นครับมาเป็นเมษาครับโอเวอร์ลอดเนี่ย เป็นต่างโลกแล้วก็ light novel ถ้าจำไม่ผิดนะโอเวอร์ลอดนี่น่าจะเป็นต่างโลกจำได้ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขา ตายแล้วก็ไปเกิดอยู่ในเกมในต่างโลกนะครับแล้วก็มาจาก light novel นะครับอันนี้คือกุมภากับเมษาเนี่ยมาแนวเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ท่านอายนะครับเป็นไหวพริบไฟนะครับแล้วก็อาเบโดนะครับเป็นพลังน้ำ กุมภากับเมษาเนี่ยคู่นี้เป็นคู่น้ำไฟนะครับแต่ว่าสายเป็นไหวพริบกับพลังสลับกันเรียกได้ว่ากุมภาเมษานี่คือเป็นในทางทิศทางเดียวกันเลยนะ นะครับ ต่อมาครับเป็นมิถุนาครับม็อบไซโคนะครับม็อบไซโคเนี่ยเป็นมังงะ เรียกได้ว่ามังงะต่อสู้ไหมผมเอาจริงไม่ได้ดูใช้คำว่าเป็นแนวเหนือธรรมชาติไหมหรือจะเป็นแนวต่อสู้ไหมนะครับ ม็อบเป็นไหวพริบไม้นะครับแล้วก็ อาจารย์เลเกนนะครับก็เป็นพลังไฟนะครับรอบนี้นะครับ รอบนี้ รอบแรกนี้เป็นไม้กับไฟนะ นะครับแล้วก็เป็นแนวต่อสู้น่าจะต่อสู้ไหมแล้วก็เป็นมังงะนะครับเป็นมังงะเรียกมังงะมังงะอะไรก็ได้ครับต่อมาครับโตเกียวรีเวนเจอร์สิงหาคมนะครับอันนี้ต่อสู้แท้ๆเลยต่อสู้แบบจ๋าๆเลยนะแล้วก็เป็นมังงะเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยคู่มิถุนากับสิงหาเนี่ยมาจากมังงะทั้งคู่นะครับแล้วก็ ตัวคู่เทพนะครับคู่เทพเนี่ยทาเคมิจิเป็นไหวพริบไฟนะครับแล้วก็ตัวของไมกี้ครับเป็นว่องไวไม้นี่เห็นไหมรอบนี้เป็นรอบไม้กับไฟแต่ว่าสายเนี่ยมีทั้งพลังไหวพริบแล้วก็ว่องไว เรียกได้ว่าคู่มิถุนากับสิงหาเนี่ยเป็นคู่ไม้ไฟแล้วก็เป็นมังงะทั้งคู่เลยแล้วก็ต่อสู้ด้วยนะเพราะว่าม็อบก็น่าจะต่อสู้ไหม หรือว่าเป็นแนวแปลกๆอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเราเป็นว่ามาจากมังงะแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับ ตุลาคม ตุลาคมนะครับอาจจะเข้าคู่กับธันวาเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนมันเข้าคู่กันหมดเลยนะเหมือนเขาก็ตั้งใจให้มันลงล็อกอะไรแบบนี้นะครับ ตัวคู่เทพนะครับก็ชากะ นะครับเป็นไหวพริบน้ำรอบนี้คนชนเทพ2 rerun แล้วก็เขาก็บอกล่วงหน้าไปแล้วผมทำคำใบ้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าเดี๋ยวมันมีอีกหลังจากสลาม2นะครับที่เป็น rerun เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเดือนไหนปรากฏว่าพอมาลงพฤศจิกาปุ๊บเนี่ยธันวาไม่ rerun แล้วไม่มีข่าวอะไรแล้วที่เขาจะบอกว่าเป็น rerun นะฉะนั้นเนี่ยไม่ rerun นะอันนี้คือเบื้องต้นที่รู้มานะไม่ rerun นะครับในส่วนของธันวาคมนะครับคู่เทพเป็นไหวพริบน้ำครับกับ ว่องไวไฟอันนี้ก็เป็นต่อสู้จ๋าๆเหมือนกันแล้วก็เป็นต่อสู้มังงะ เรียกได้ว่าตอนนี้5 โคลาโบ1 ปีมี6 โคลาโบครับมาเดือนเว้นเดือนมาในเดือนเลขคู่ครับคือมันเป็นต่อสู้มังงะไปแล้วสัก3แล้วก็เป็น light novel ต่างโลก2รอบเนี้ยผมก็เลยเดายากมากว่าเฮ้ยเขาจะเป็นต่อสู้มังงะต่อเนื่องกันไหมนะครับซึ่งต่อสู้มังงะมันจะหาง่ายกว่าเอาจริงเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่างโลก light novel เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่แต่ก็ไม่แน่ฉะนั้นเนี่ย2ทางมีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่นี้ต่างโลก light novel ต่างโลก light novel หรือต่อสู้มังงะเพื่อนๆอยากให้เป็นอะไรคิดว่าเป็นอะไรลองมาทายกันดูแล้วกันนะผมยังเดาทางยากมากเพราะว่าถ้าสมมติเขาเอาจับคู่เป็นคู่เดือนอย่างเงี้ยตุลากับธันวาก็น่าจะต้องเป็นต่อสู้มังงะแต่คราวนี้ต่อสู้มังงะแม่งมาเพียบแล้ว3เรื่องแล้วหรือจะมาต่อเป็นเรื่องที่4ก็เป็นไปได้ใช้คำว่าก็เป็นไปได้นะส่วนรอบนี้คู่เนี้ยคู่ธันวากับตุลาเนี่ยเป็นรอบน้ำไฟซึ่งก็ make sense อยู่เหมือนกันสาเหตุเพราะว่าในส่วนของเดือนหน้านะครับธันวาคมเนี่ย PVP Beta นะครับในสัปดาห์ที่2นะในสัปดาห์ที่2เสาไฟไม่มีแล้วครับเสาไฟมันจะเป็นรอบของไฟเท่านั้นที่เสาเนี่ย มันจะเอาไม่ใช่ดิเสายังอยู่ใช้คำว่าเสายังอยู่แต่เสาดูดพลังชีวิตเนี่ยมันจะเป็นรอบของไฟเท่านั้นอันนี้มันจะเป็นรอบของน้ำและก็น่ากลัวเหมือนกันศัตรูเดินช้าลงนะครับแล้วก็เนี่ย buff น่าจากคู่เทพนะคิดว่าคู่เทพโคโรโบรอบนี้จะเป็นน้ำอ่ะเพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คู่เทพตัวเอกของเรื่องไหนสักเรื่องหนึ่งที่มันจะมี อะไรเกี่ยวข้อง จะมีอะไรที่มีความโดดเด่นนะที่เกี่ยวกับน้ำลองมาคอมเมนต์กันสักนิดนึงคือผมเนี่ย ยังใช้คำว่ายังไม่มีอะไรในใจยังไม่มีเรื่องอะไรในใจนะเพราะว่ายังไม่ได้แกะอะไรเป็นพิเศษคือรอพรุ่งนี้เลยผมรอพรุ่งนี้เลยนะครับว่า จากคำใบ้ที่เขาจะให้ดูเขาจะให้เห็นจะทายถูกทำ challenge ไหมเป็นยังไงครับวันนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้เรียกได้ว่ามาให้เพื่อนๆช่วยกันทายช่วยกันเดานะครับว่าจะออกมังงะต่อสู้หรือจะออกเป็น light novel ต่างโลกนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแค่ประมาณนี้แล้วของปีนี้นะส่วน ธาตุเนี่ยก็น่าจะเป็นน้ำกับไฟนั่นแหละนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยน่าจะมาแน่ๆแล้วครับแต่ไฟนี่ไม่แน่นะอาจจะเป็นรอบน้ำกับไม้ก็ได้เพราะว่าปีนี้ รอบคู่น้ำกับไม้เนี่ยยังไม่มานะเหมือนจะเป็นเหมือนจะยังไม่มีนะเหมือนจะยังไม่มีรอบที่เป็นน้ำกับไม้เหรอ ยังไม่มีเรียกได้ว่าอยากลุ้นผมอยากให้เป็นน้ำกับไม้แล้วกันเพราะว่าไม้จะค่อนข้างเก่งไงไม้เป็นธาตุอวยนะก็น่าจะอยากให้เป็นแบบนั้นใช้คำว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าน้ำไฟนี่คือรอบ Overlord มาแล้วนะครับแล้วก็ คนชนเทพมาแล้วนะครับก็ไม่อยากให้ซ้ำนะ ท่านก็ลุ้นกันแต่จะยืนพื้นด้วยน้ำอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเดือนหน้าเป็น buff นะครับก็น่าจะต้องเป็นธาตุน้ำนะครับส่วน Ranger จะเป็นไงลองมาคาดเดามาคอมเมนต์กันดูนะก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับจะไปรวมตัวกันนะ6 โมงเย็นครับนะครับว่าจะยังไงครับส่วนเกียร์เน้นย้ำอีกครั้งครับเกียร์โคโรโบนะครับ8ดาวเนี่ยจะวนมาที่ป้องกันแล้วซึ่งแน่นอนค่าพื้นฐานก็คงจะเป็นพวก ลดแร่หลบ skill ต้าน skill ครับหรือจะเป็นแบบลดความเสียหายนะครับหรือว่าจะเป็นปล่อยตัวไวอันนี้ต้องรอดูว่า จะเป็นค่าพื้นฐานหรือจะมีอะไรแปลกใหม่ไหมและที่สำคัญคือ8ดาวก็ลุ้น skill บวกถ้า skill บวกมันแจ่มนะครับก็แน่นอนตามล่ากันอย่างแน่นอนนะ8ดาวนะครับจะเป็นป้องกันส่วน7ดาวจะวนมาที่ตกแต่ง8ไม่ใช่เด็กขออภัย8ดาวจะไปเป็นตกแต่งขออภัยนะ8ดาวจะวนไปเป็นตกแต่งแล้วนะครับตกแต่งก็จะเป็นพวกหลบ skill ต้าน skill ลดแร่อะไรประมาณนี้นะครับส่วน7ดาวจะวนมาเป็นป้องกันซึ่งแน่นอนครับว่าป้องกันถ้าพื้นฐานดีก็ดีส่วนใหญ่ก็คงเป็นพลังชีวิตนะครับยืนพื้นนี่พลังชีวิตนะหลบ skill ลดแร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับอาจารย์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ส่วนใครอยากได้โดนแน่นอนก็ต้องเป็นคริสต์มาสเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ย7ดาวเดิมนะครับก็ธนูคริสต์มาสเขาโดนแน่นอนอยู่แล้วไงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ เรียกได้ว่ามีให้ลุ้นเกียร์หลายๆแบบเลยนะครับฉะนั้น ruby นะควรจะเก็บเอาไว้ให้เยอะทิ้งท้ายกิจกรรมของช่องผมนะครบรอบ6ปี TKrangers แจกเสื้อนะครับที่ให้ทายว่ากบอัลตร้านะครับอันนี้รอบสมาชิกนะเน้นย้ำก่อนนะใครอยากจะทายร่วมลุ้นเสื้อในรอบนี้ก็สมัครสมาชิกช่องขั้นต่ำ20 บาทดึงเข้ากลุ่มแล้วก็สามารถทายร่วมเล่นกิจกรรมสมัครครั้งเดียวเลยแล้วก็เล่นกิจกรรมได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่สะดวกเดี๋ยวรอนะครับประมาณสัก ปลายเดือนนะครับก็จะจัดกิจกรรมในรอบของเดี๋ยวอาจจะธันวาไปสักนิดนึงให้โคราโบได้แบบคลายคลี่คลายไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคงอาจจะไปแจกธันวาแล้วกันนะในรอบของที่ไม่ใช่สมาชิกช่องแล้วก็จะมีการแจกเสื้อทิ้งท้ายถือว่าเป็นการแจกทิ้งทวนเหลือเสื้อเท่าไหร่ก็จะแจกหมดแล้วก็มาร่วมเล่นกันทั้งหมดได้เลยนะรอบนี้เอารอบสมาชิกก่อนนะครับก็ให้ทายว่า ได้กบดาวอัลตร้าในครั้งที่เท่าไหร่นะครับซึ่งตัด choice ให้เลย6 7 8 9ไม่ใช่6 7 8 9ไม่ใช่เหลือแค่1 2 3 4 5วิธีการเล่นไปที่ชุมชนช่องนะครับย้อนได้หน่อยย้อนไปหน่อยนะก็จะเป็นโพสต์ ลงไปแล้วนะครับน่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งครับไปทายนะครับทายตัวเลขแค่นั้นพอใครที่ทายผิดไปแล้วลบออกต้องลบออกนะลบออกแล้วพิมพ์ใหม่ห้ามแก้ไขนะครับห้ามแก้ไขนะครับแก้ไขนี่ถือว่าไม่ให้รางวัลนะครับ โควต้าจากเสื้อเบื้องต้นจะเป็น20ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า มีทายถูกข้างเคียงรางวัลข้างเคียงผมอาจจะเพิ่มให้ถึง30ตัวนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจำนวนที่แจกจะเป็น 20-30 ตัวประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะมีคนทายถูกเยอะแค่ไหนนะครับหรือว่าทายไม่ถูกก็ทายถูกไม่ถึงก็ไปแจกรางวัลข้างเคียงนะครับช้อยก็จะมีค่า 1 2 3 4 5อ่ะทายกันเอานะทายกันเอาครับ ถ้าสมมุติว่าทายกันไม่ถูกจริงเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะมีการสุ่มนะครับอาจจะมีการจับฉลากอ่ะเดี๋ยวจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าต้องการแจกเสื้อนะเพราะเสื้อมีเรียบร้อยครับก็รอแค่ส่งนะครับโอเควันนี้นะครับก็ข่าวสารต่างๆแล้วก็โคลาโบประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมช่อง YouTube TKrangers ครบรอบ6ปีโอ้โหไปตรงกับลายเกมมานะครบรอบ11ปีนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้อ่ะคอมเมนต์ได้เลยอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรครับอ่ะส่วนใครยังต้องการเปิดกาชาอยู่นะครับ ruby หมดตกกาชาหมดขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับอ่ะผู้เล่นระดับ top นี่ลุงยุทธเนี่ยเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะเติมถูกมีแค่ iOS นะครับ ฉะนั้นเนี่ยลุงมีบริการพิเศษต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะ Android อยากเติมถูกด้วย iOS ครับให้ลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับ เพราะว่า Ruby มันแยกกระเป๋าไงให้ลุงเปิดกาชา Ranger เปิดกาชาเกียร์หรือกดรับ Ruby เก็บเอาไว้ให้ที่ iOS ได้เลยนะครับ ID จะผูกอะไรผูก LINE ผูก Facebook ผูก Google นะครับเติมได้หมดเลยนะรีบไปเติมเลยนะครับ Ruby นะครับเติมเยอะลดเยอะนะแพ็กเกจนะโค้งสุดท้ายและรีบไปเติมกันได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับถ้าทักแชทไปแล้วเงียบนะ add ไลน์ไปอีกหนึ่งช่องทางครับ @ลุง988รีบทักไปเติมเปิดเติมตุนรีบจัดเลยนะครับโคโรโบพรุ่งนี้ห้ามพลาดพร้อมกันนะครับส่วนวันนี้ก็จะคร่าวๆนะว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างจะได้เห็นก่อนว่าเฮ้ยรายชื่อน่าจะเป็นเรื่องประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูคำใบ้อีกทีหนึ่งผมก็ต้องการนะเพราะว่าอนิเมะมันเยอะเยอะมากจริงนะครับทั้ง light novel ต่างโลกครับมังงะนู่นนี่นั่นเนี่ยเพียบเต็มไปหมดเป็นพันๆเรื่องอ่ะถ้าเกิดเราได้รายชื่อเรื่องที่แบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นแนวๆเนี้ยนะครับก็จะได้จำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอผมไปเห็นคำใบ้หรือเพื่อนๆเห็นคำใบ้ก็จะได้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ